สวัสดีค่ะเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จของเหมียวนะคะ ตอนนี้นะคะทริปที่แล้วเนาะเหมียวมีรายได้อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆจำได้ไหมนะคะทริปนี้เหมียวมีรายได้ นะคะพูดแล้วตื่นเต้นค่ะ <laughs> นะคะมีรายได้อยู่ยังไม่สิ้นเดือนนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 26,000 27,000 นะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งจะสิ้นเดือนน่าจะได้ประมาณ 30,000 นะคะ จากการ ทำงานแล้วก็ เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จกับธุรกิจออนไลน์ของเหมียวนะคะเหมียวก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวออฟฟิศนะคะ หรือว่าแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆนะคะ หรือว่าเหมือนเหมียวเนี่ยค่ะเหมียวก็มีหน้าที่รับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานบ้านทั่วไปนะคะ เพราะว่าก็นั่งทำงานวันละ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็โค้ชก็จะแนะนำว่าเราต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องเก่ง ไม่จำเป็นต้องจบสูงนะคะ แค่อ่านออกเขียนได้ ขอแค่ขยันนะคะ มีความมุ่งมั่น เพราะฉะนั้น เหมียวชวนเลยนะคะ รับสมัครเลย เชิญมาเป็นทีมงานเดียวกับเรานะคะ เรามีโค้ชเรามีทีมงานแนะนำและสอนจับมือท่านทำให้ประสบความสำเร็จทุกท่านเลยค่ะ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ รับสมัครทีมงานนะคะ เน้นขอท่านที่อยากทำจริงๆ อยากที่จะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมจริงๆนะคะ เราต้องการท่านเหล่านั้นนะคะ มาช่วยกันทำงาน สร้างศักยภาพในตัวเองให้มีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเนาะแล้วก็มาเจอกันนะคะ ว่าเหมียวเนี่ยสอนงานยังไงโค้ชแม็กแนะนำยังไงนะคะ เรามาทำด้วยกันค่ะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างเนาะบ๊ายบาย